ทางท่านคณะกรรมการที่จะมามอบให้กับพิธีกรเพื่อประกาศผลรางวัลค่ะสำหรับรางวัลของสาวงามในค่ำคืนนี้นะคะท่านโลจะแบ่งออกเป็นรางวัลที่หนึ่งคือรางวัลชนะเลิศรับเงินสด ห้าพัน บาทพร้อมมงกุฎและสายสะพาย
และป้าย
พร้อมกับช่อดอกไม้และป้ายรางวัลนะคะ
ครับผม
และผู้ที่รับรอง
และรางวัล
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งค่ะจะได้รับเงินสด สี่พัน บาทพร้อมสายสะพายช่อดอกไม้และป้ายรางวัลค่ะและรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองนะคะจะได้รับเงินสด สามพัน บาทพร้อมสายสะพายช่อดอกไม้และป้ายรางวัลค่ะและในส่วนของรางวัลชนะเลิศอันดับที่สามนะคะจะได้รับเงินสด สองพัน บาทพร้อมช่อดอกไม้และป้ายรางวัลค่ะ
แล้ว มาแล้วพอแหม
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะน้องเจล้ลี่มามุมนี้นะคะเจลลี่มามุมนี้นะคะลูกเจลลี่ยืนตรงนี้อ่ะ
โอ ยหัวใจหัวใจเต้นตุ๊บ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  หัวใจเต้นตุ๊บตุ๊บ
ผลรางวัลมาถึงมือพิธีกรแล้วนะคะ
เออ
นี่คือรางวัลผู้ที่จะได้เป็นนางนพมาศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของเทศบาลตำบลนาข่าในงานประเพณีลอยกระทงงานสืบสานประเพณีที่สำคัญยิ่งนะคะของพวกเราชาวชุมชนนาข่าอาท่านโลท่านโลค่ะ
ท่านผอต้องบอกว่าเป็นงานแรกด้วยนะเป็นงานแรกด้วยนะที่มาจัดที่นี่
เป็นครั้งแรก
อ่า
งานลอยกระทงเราจัดมาหลายปีแล้วแต่ปีนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่เรา
อ่าหลายปีแล้ว พิเศษสุด
ที่เราได้จัดอยู่ที่บ้านดงยวดนะคะสาวงามทั้งเจ็ดท่านนะคะจะมีเพียง
เดี๋ยวไม่ต้องมอง <laughs> หันไปฝั่งนี้ไม่ต้องมอง
สาวงามทั้งเจ็ดท่านนะคะจะมีเพียงหนึ่งท่านที่จะได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะคะดิฉันให้ขออนุญาตเริ่มตั้งแต่รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สามสาวงามที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สามได้แก่
ครับ ได้แก่
สาวงามหมายเลข
สองครับ
หมายเลขสองค่ะนางสาวจารวีชมพูนิมิตค่ะชมพูจิตค่ะ
ชมพูนิมิตครับ
เป็นผู้เข้าประกวดจากบ้านถ่อนใหญ่นะคะ
ครับ
ซึ่งได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สามนะคะจะได้รับเงินรางวัลเงินสด สองพัน บาทพร้อมช่อดอกไม้และป้ายรางวัลค่ะและผู้มอบรางวัลนะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้บริการวิภานันท์เมาะราศีค่ะท่านรับรางวัลจากผู้ใหญ่บ้านด้วยนะคะน้องจารวีชมพูนิมิตนะคะ
ครับ
ค่ะอ่าเราเราจะแบ่งแบ่งช่วงนะคะว่าผู้ได้รับรางวัลอยู่ทางด้านขวามือของพิธีกรนะคะสำหรับรางวัลต่อไปรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง
ได้แก่ หมายเลข
หมายเลขเจ็ดค่ะ นางสาวปัญชลีแสนคำนะคะ ซึ่งส่งเข้าประกวดโดยบ้านเหล่าสีจานค่ะ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองนะคะ จะได้รับเงินสด สามพัน บาท พร้อมสายสะพายช่อดอกไม้และป้ายรางวัลค่ะ นางสาวปัญชลีแสนคำนะคะ บนเวทีที่ท่านเห็นณขณะนี้นะคะ เป็นผู้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองนะคะ เป็นตัวแทนจาก บ้านเหล่าสีจาน นะคะมา
หมายเลขหกครับ
หมายเลขหกนะคะ นางสาวอัมพร ของอ่อนนะคะ น้องใบเตยของเรานั่นเองนะคะ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะคะ ซึ่งจะได้รับเงินสด สี่พัน บาท พร้อมสายสะพายช่อดอกไม้และป้ายรางวัลค่ะ โอกาสนี้ดิฉันใคร่ขอกราบเรียนเชิญท่านรองชุติมาโชธนาจินดา ท่านรองนายกเทศมนตรีตำบลนาข่าขึ้นมอบรางวัลค่ะ
ครับ
ค่ะท่านรองนายกเทศมนตรีคนสวยของเรานะคะ ท่านทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับท่านนายกเทศมนตรีนะคะ ซึ่งวันนี้ อ่า
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยท่านรองด้วยนะคะน้อง
ท่านรองก็ต้องว่า อยู่ในชุมชนประจำครับ
พี่ทะโลถ้า
เวลาคุยโอ้โหครับ
เดี๋ยวให้บนเวทีเสร็จก่อนนะคะเดี๋ยว
จดจ้อง
จ้าเดี๋ยวเรียนเชิญน้องอัมพรทางด้านนี้เลยนะคะ หมายเลขหกค่ะ
ครับ ที่เหลือครับ เอาไงพอ ให้เดินมาข้างหน้า ใช่ไหม
ขยับขึ้นมาลูกขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะอ่าขยับ
ขยับขึ้นมาลูก
อ่าสาวงามตรงนี้ลูกมาตรงนี้ค่ะ ขยับมาตรงนี้อ่ะ
ครับ
อ่ารุ่นพี่รุ่นพี่พารุ่นน้องถอยมาท่านด้านนี้นะคะ
ครับ ถอยถอยถอยด้านนี้ลูก
ลูกสาวถอยมาด้านนี้ลูกอ่าจัดระเบียบให้ด้วยนะคะ
อ่าถอยด้านนี้ลูกอ่าโอเค โอเค ยีดเลยเจน เออ โอ้ยตายจะเป็น
เราจะนำทุกท่านเข้าสู่การประกาศผลรางวัล
ขยับไปพี่
นางนพมาศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ขยับไหม
ในงานประจำปี งานลอยกระทงเทศบาลตำบลนาข่า ผู้ที่ได้รับรางวัลนางนพมาศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่
ได้แก่ ได้แก่ ได้แก่
หมายเลขหนึ่งค่ะ นางสาวภาวินีประหลัดกองนะคะ น้องเป็นตัวแทนจากหมู่บ้านนาขานะคะ ซึ่งได้รับรางวัลนางนพมาศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในปีนี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้น้องด้วยนะคะ โอกาสนี้นะคะ ขอกราบเรียนเชิญท่านพันตำรวจเอกวิทย์พุทธศิลป์นะคะ ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลนาข่า ได้ขึ้นมอบรางวัลให้กับสาวงามประจำปีนี้ค่ะ ซึ่งรางวัลนั้นนะคะ ประกอบไปด้วยเงินสด ห้าพัน บาท มงกุฎ สายสะพาย ช่อดอกไม้ และป้ายรางวัลค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพี่เลี้ยงไปช่วยเลยนะคะลูก
ครับไปเลยครับ
ค่ะ
แต่ว่าพี่ ครับ ต้องคืนคืนตำแหน่งเนาะพี่เหมียว
ค่ะ สาวงามจะส่งมอบตำแหน่งให้กับรุ่นน้องนะคะ ซึ่งจะเป็นสาวงามนางนพมาศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ค่ะ และยังมีสาวงามอีกสามท่านนะคะ ที่จะได้รับรางวัลชมเชยนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ จะขออนุญาตเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติ ได้ร่วมมอบนะคะ ขออนุญาตตอนนี้เป็นตัดเวทีให้กับสาวงามหมายเลขหนึ่งก่อนนะคะ ค่ะ ขณะนี้นะคะ ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลนาข่านะคะ ท่านพันตำรวจเอกวิทย์มุทศิลป์นะคะ กำลัง มอบรางวัลให้กับสาวงามในค่ำคืนนี้นะคะ ซึ่งถือได้ว่า น้องนั้นได้แสดงความสามารถนะคะ ก้าวเข้าสู่ความเป็นอินเตอร์ทีเดียวนะคะ ในการนำเสนอความสามารถพิเศษในภาคภาษาอังกฤษด้วยนะคะ
ทดสอบ
ค่ะ รางวัลที่ได้รับนะคะ เงินรางวัล ห้าพัน บาท มงกุฎสายสะพายและช่อดอกไม้ ค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกพร้อมกับนางงามหมายเลขหนึ่งขยับมาด้านนี้นะคะ และขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ ท่านผู้อำนวยการศิริรัตน์ภักดีไทยนะคะ ได้มอบรางวัลชมเชยให้กับสาวงามอีก สามท่านที่ไม่ได้เข้ารอบนะคะ ท่านผอ.ศิริ